ครับผม นี่ก็มาฮอดบ้านแล้วนะครับเนาะครับฮอดบ้านแม่แล้ว ครับ ซึ่งก็สิอยู่บ้านหนองคำใหญ่นะครับเนาะผมเป็นบรรยากาศ ยามมื้อเช้าเนาะครับเนาะช่วงเวลาประมาณเจ็ดโมงเช้า ที่ร้อยเอ็ดนะครับเนาะบ้านหนองคำ ครับ เดี๋ยวไปหา แม่ก่อน เนี่ยครับเป็นตื่นได้แม่ มันก็นั่งอยู่นี่ เดี๋ยวไปหามันก่อน อ้าวเชื่อเดี๋ยว
โอ้เด้อบ่ได้บอกเพิ่น
เอา
เซอร์ไพรส์
เอา เอาเดี๋ยว
เอ้า
หึ
บ่เปิด
อ้าว
เอา
<laughs> เออคือลมขึ้นนี่แม่
มาไปหมด
มาผู้เดียว
โอ้ยขนาดมาท่านบักเทิงของใครบักเทิงมันอย่างว่า
เอาไปยังเอามาท่านเขาจังไหนเพื่อน เออ
เออฮะ
เป็นยังก็ต้องท่านเขา ฮะ
อย่างก่อน
ตั้ง
โอ้ยบ่เห็นจักเที่ย
ตั้ง ตั้งบ่บอกเพิ่นซื่อๆให้เพิ่นเซอร์ไพรส์
เนี่ยมึงออกมาบ่
มามา
เป็นอะไร
ฮะ
ก็อยู่อยู่บ่
เอ้าเขาอยู่จังสันเนาะ
อ่ะ มือมือเพิ่นไม่ไม่นี่
ไปยัง ใช้
ประตูนี่มือนี่เด้
เจ้าเพชรเอียง
อันนั้นไม่อันนั้นอันอันบักสวนเทศนั่น
เอาเจ้าไปจับเจ้าไปย่อมาเนี่ย
มันขูดกูเข้าไปกู
โอ
จับจัง้สิมันขูดไปเลย
เลือดบุบ
ก่อนก็ขี้เข็บตอด
อ๋อ
เจ้าเขาไม่ได้เน่าอะไรแต่เจ้า
ว่ามึงมึงก้อนกับ อันขี้เข็บต้อด
โอ เสียว่าจังใดเนาะ
เป็นอะไรอยู่ดีไม่แห้งอยู่บ่
มันก็อยู่ ก็
มึงเห็นไหม
ก็อยู่เสียแล้วเจ้า
เอามึงคือมึงคือ
ฮะ
บ่อ้วนคือเก่าพุ่น
เขาก็อ้วนอยู่เด้
ฮะ
เขาก็อ้วนอยู่
บ่มึงรถบ่เก่าอยู่แล้วมานั่งนี่
เจ้าได้ยังกินเหรอเจ้า
ฮะ
ได้มีหยังกิน
ว่ามีหมูมีหยังอยู่อันมีสูซื้อมาไว้คงบ่ได้เฮ็ด
บ่ อ๋อ กลับ กลับมาหอดแล้วเนาะครับเนาะนี่ครับแม่
โอ้ยกูว่าขึ้นไปขึ้นมาบางบนบ่มาจักเที่ยมันเป็นจังได๋
ลองดู เจ้าให้กินอยู่บ่นี่ ให้กินบ่
ต้มข้าว
ขนาดแค่เจ้าโอ้เป็นจังไดบ่ดู ไม่เนียบว่าซั่น
นั่นมันขูดกันอันนั้นอันแหล่กูไปฟันออกอยู่นั่น
เออ ลองดูมาฮอด
เออ
อันนี้ก็เป็น
ขูดเมื่อวานนี่ เอายาแดงใส่จะมันแดง
บ่
เอายาอัน
ขูดบ่ว่าใส่มันก็จะเป็นแผลแต่หลายมื้อแล้ว
เหรอ
เป็นแผลแต่หลายมื้อแล้วเด้นี่ มันก็หลายมือแล้วแผลเจ้า
เขาก็สองมือนี่มันเป็นตะกี้ก็เป็นอยู่นี่ก็เศร้าเลยดิ
แต่ว่ามันเจ้าเป็นเมื่อไหร่แต่มันก็จับเกล็ดไว้แต่
อยู่บ้านสิ
มันจับเกล็ดไว้อยู่เด้นี่
ฮะ
มันจับเกล็ดไว้อยู่เด้นี่
เอาก็เอายาท่าหมอยาหมอให้
บ่หนังเจ้าบ่ลอกบ่ หนังลอกเลยบ่
หลังลอกซื่อๆมันทางเลือดออกเพราะว่าห้นังบางๆเห็นไหม
โอ เจ้า เจ้าไปย่อจังไหนมันหนักเจ้าไปย่อจังไหน
นั่นเลยนั่นมัน มันโขดกูนั่น
เออ อยู่ในเฮียนน่ะบ่
เออคุยทับออกดู
อยู่ในเฮียนบ่
ไอ้มันหักกูหันบักม้วนบักสนอันเฮ็ดแล้วมันหัก
อืม
กูเลยเข้าไปพักประตู เออนี่แหละกูจังสิแหละ นี่ตัวนี้ตัวนี้หางนี่
ใช่
นี่นี่มันขูดกูตัวนี้มันขูดกูนี่ตัวนี้นะนี่
เออ นี่บ่คู่เจ้า
เออ
เอามาคู่เจ้าจังได
เอากวน เอ๊ะกูกับ แต่มันไปแล้วกูก็เฮ็ดไปจังสิแหมมันไปขูดกูไปตัดออกอยู่เลย
โอ้ตัวนี้บ่
เออกูว่าสิมาเฮ็ดออกคือมันเฮ็ดแม่มันยังบ่อยู่
โอ้ ไปนั่นเถอะ มามันสิบาดเจ้าอีกได้น่ะ พอแล้วพอแล้วเออพอแล้วไปเออ
นั่นเออจริงดีดีแล้วบ้าน ดีแล้วบ้าน
โอ้เจ้าก็ดูแล้วเจ้าเนาะแม่ อืมเป็นเนี่ยเป็นที่ถึงที่ที่ ถือกี่เก็บตอดป้อมบ่ อ๋อ นี่ละยายกลับมาก็เลย บ่ เจ้าคือตื่นแต่เช้ามื้อนี้
เนาะ
เจ้าคือตื่นเช้าเจ้าสิไปไส
ที่หลัง
เจ้าคือตื่นเช้าเจ้าสิไปไส
ไป
เจ้าสิไปไสเจ้าคือตื่นเช้าแท้มื้อนี้
บ่ได้กูก็เฮ็ดอันนี้แหละดิ
เจ้าสิไปไสกินแล้วมื้อนี้
บ่มันเย็น ต้มข้าวนี่ดิต้มข้าวใส่อันไข่น่ะ
อืม เอาแม่มันมื้อนี้แม่ มื้อนี้เขามีตลาดบ่มื้อนี้
ฮะ
ตลาดวันจันทร์บ่
เออ
มีบ่มื้อนี้
มี
ยามมื้อแลงบ่
เออ
อ๋อ
ยามมื้อแลงจังมี
เดี๋ยวเอาเจเอาหวกมาเนาะ
ฮะ
หาหวกมาเนาะเอาหมกเนาะ
เอาหยัง
หวก
มันมีอยู่บ่หวก
เอากะสิมีตัวเนาะ
<laughs>
เนาะเอาหวกเนาะ อยากบ่เจ้า เจ้า
โอ้มื้ออื่นไปหน้ามึงสิเมียง่ายบ่
ก็สิหามื้อพุ่นละ
โอ้ไปหน้าบ่มื้ออื่นเฮา
เจ้าไปหยัง
ไปเล่นเนาะ ไปนอนเล่นอยู่เถียงไหมหำ
เอาสินอนเถียงจังได๋
ฮะ
เจ้าดำหน้าแล้วบ่
บ่แล้วไปนอนซื้อมันยุ่งหลายอยู่บ้าน
มันนั่นมันนั่นล่ะลงดำนี่แล้วบ่
ฮะ
น้ำมีแล้วบ่
บ่มีน้ำแห้งแห้งทางสูไปจังได
โอ้มันก็คือกันนั่นล่ะ
เดี๋ยวมันอัน มึงบ่เสียเอาเข่าบ่
บ่บ่เอาดอก
เอามึงบ่เอาไปกินบ่
บ่บ่เอา โอ้ จอยแม่เจ้าเนาะเจ้าคือจอยกว่าเก่า
มึงว่ามึงอ้วนมึงมึงบ่อ้วนเหมือนเก่าเด้อมนมึงหลอดกว่าเก่าอยู่มึงเป็นอาการใหญ่บ่
มาจังได
บ่ใหญ่บ่
บ่ บ่หยัง
เอาจังว่ามึงคือเป็นบ่อ้วนปานเก่า
มันก็จังซี่ล่ะ